พี่แซมพี่ผมอยากเอาทนายยิงบอสแบบพี่
เฮ้ย
อืม
ใครเอาสไนยิงบอสเฮ้ยถ้าเอาสไนยิงบอสมันต้องยิงไกลๆนะเว้ยเนี่ยยิงจากบนสะพานเนี่ยแก๊ปเลยจำเลยเนี่ยยิงจากตรงเนี้ยเฟี้ยวเลยเนี่ยแล้วก็ยิงลงไปป้าบป้าบมันถึงสมกับเป็นสไนไงเพื่อมันจะ
ผมพี่แซม
drop snipe ให้เราอีกสักกระบอกอะของดีจะจัดเลยนะเว้ย
ยิงตรงนี้มันก็วิ่งมาหาเราเด็ก
วิ่งมาหาเราอ่ะมันก็จะยิงไกลๆไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันต้องมีคนแทง
ใช่ใช่มันต้องมีคนแทงแล้วใครจะแทงอ่ะ กูสินะ มา
คุณมาแน่นขนาดนี้คุณก็ต้องไปแล้วล่ะ
ไอ้สัตว์ กูเปิดละยังก็ไม่ได้เตรียมพร้อมไอ้สัตว์กูเตรียมเตรียม ดี เอ็กซ์ มาสามสิบเก้าอันเนี่ยมาขอเพลงปลุกใจหน่อย
ตูดูตูดูตูตูตูไปเลย
ไอ้สัตว์กูแทงละมากูแทงละเออเออ
โดนไหมโดนไหม
เออ
โดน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 
ไม่โดน
โดนไหม
โดน
เออ
โดนไหม
โดนโดนอยู่โดนอยู่
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
โดน
โดนไหม
กูโดนกู
เอา
ยิงบอสไม่ใช่ยิงกู ไอ้
ไม่ผมก็ยิงยิงบอสเมื่อกี้อะผมยิงบอส
โอ้เต็มระบบกูไม่ได้โดนบอสกูโดนวายแบกทบไปสัตว์
เราก็ยิงบอล
มา
มาคราวนี้สัตว์บอสนะไม่ใช่สัตว์กูจะสัตว์ก
เปิดละ
มา
ูเอาเลยสัตว์สัตว์ดิเออ
เปิดละ
เออนั่นแหละ
มา
มามากูขวานซิ่งละกูขวานซิ่งละ
มาดิ
เออนั่นแหละสวยสวยโดน
โดนไหมเนี่ย
โดน
โดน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 เออสวยโดนไม่ใช่โดนกูโดนบอสอย่าโดนกู
โดน โดนดิ
โดนอยู่ใช่ไหม
โดน
อืมอืมอืม
โดนดิ
โอเคงามงาม
โดนเอาพวกไอ้เหี้ย
รั้วโอ้โหแม่งทะลุรั้วแม่งทะลุรั้วทะลุรั้วแม่งทะลุรั้วอืออือ
วิ่งเก่งจัง
อือ
มันจะตายให้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงยิงบอสไม่ใช่ยิงกู
ผมยิงบอส
ยิงบอส
ผมยิงบอสจริงๆคุณอยู่หน้าบอสผมอยู่หลังบอสอ่ะแล้วแบบยิงทะลุไปเลย
ใช่วะทะลุบอสไปเลยเหรอวะ
เออ
โอ้กระสุนจุดห้าศูนย์นี่มันแรงจริงคราวนี้พวกมึงแรงบอสนะ
เออ มา
โอ้โหแต่ตรงนี้มันเนียนจริงๆว่ะไม่เห็นคนเลยว่ะไหนวะยิงกันจากตรงไหนวะน่ะ
เล็งบอสเล็งบอสผมเล็งบอส
นี่ไง
นี่ไง
นี่นี่ไง
นี่ไง
จะตายแล้วบอสผมจะตายแล้วน่ะ
นี่ไง นี่ไง
เออนี่ไง
โอเค โอเคโอเค มา นักเลงจริงอะเขาใช้หมัดมาดิกูสาวหมัดใส่เลย
อย่าอย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้
โอ้
เอาเอากูล่วงอีก
มันเกินอย่า
โอ้โอ้โอ้อย่ายิงกูนะอย่ายิงกูนะ
แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละของดีผมบอกเลยรอบเนี้ยบอส drop ของดีแน่นอนอย่างน้อยๆก็ต้องมี sniper อืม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 
ดอกไม่ใช่เพชรละ
ถ้าดอก sniper จริงนี่ฮาอยู่นะ
อืม อืมโอ้ยติดพิษกูติดพิษละมาติดพิษละโอ้ยโอ้เชี่ยเชี่ย
อย่าวิ่งไปไกลดิวิ่งย้อนกลับมาด้วย
ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษเออ เจ็บ
ตาย
เฮ้ยตาย
กูเจ็บ
ตาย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 
เฮ้ย ตายเหรอ
ตายเลย เออตายแล้ว
โอ้
เชี่ย เอ็ม หนึ่ง โคตรแรง
สกาฟ้าสุดโล
ราคาฟ้าเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่สกาฟ้าสกาไข่ สกาไข่วะ
ไอ้เชี่ยแม่งเอาแม่งเอาคืน
ของดี
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้เอาสไนยิงบอสแม่งของดีจริงว่ะคุ้มเลย
คุ้มค่ากับแม็กที่กูเสียไป
นี่คุ้มกับแม็กไหมเนี่ย
ว่ะ แม็กเอ็ม
คุ้มกับแม็กแล้วเนี่ย
หนึ่งสามสิบห้า จี ซี คุ้มไหมเนี่ย
ไอ้
รอบนี้ขอเป็นคนยิงบ้างว่ะต้องการคนแท้งหนึ่งคนว่ะ
เออ ก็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 ขนาดนั้นแล้วอ่ะ
ก็บอกเลยว่ารู้หน้าที่ก็แค่นั้น
ว่ารู้หน้าที่อ่ะก็แค่นั้นแหละ
แต่แล้วบอสอยู่ไหนวะ feeling คน tank กับ feeling คนยิงนี่มันต้องคนละอย่างกันแน่ๆเลยวะให้มันลากก่อนนี่นี่นักว่ายน้ำโอลิมปิกไมเคิลเฟียว
นู่นไงหน้าคูโบต้าไง ไมเคิลอะไรนะ
ไมเคิลเฟียว
ไมเคิลเฟียว
ทำกันไว้เลยนะ
<laughs> อะไรนะมันพูดว่าอะไรวะแฮม
ไม่รู้ บอกจำเอาไว้เลยนะหรือเปล่า
เสียงมัน เสียงมันไกล
ทำไว้เลยนะ
โอ้โหนี่แม่งเป็นการ roleplay ซะด้วย
จะไม่เคยลืมเลย
มา พร้อมยิงละ ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เอายัง
อ่ะพร้อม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 
ตรงผมเนี่ยตรงผม
พร้อมอ่ะพร้อมพร้อมพร้อม
อ่ะพร้อมคุณยิงเลยมันอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนหรอก
มา ถ้ามันไม่มีคนแทงบอสมันไม่ได้กินเลือดดับของไม่ดีไงไม่รู้เหรอ
โอ้ โอ้ เอ๊ะ
เออ
คุณก็ขยับมาหน่อยก็ได้
ใส่ต่อ ใส่ต่อ ใส่ต่ออุ้ยเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กเออนั่นแหละแทงไปแทงไปจุกไป จุกไปแทงไปนั่นแหละจุกไปแทงไป
อ่าอย่างนี้อย่างนี้ได้ทั้งวันอย่างนี้ได้ทั้งวันอย่างนี้ทั้งวันยังได้
ทั้งวันยังได้แบบนี้ทั้งวันยังได้เอาเอาเอาตายตายตัวแทงกูตาย
ว้า เรื่อยเรื่อยเรื่อยมาเด้มาเด้
เออ
มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้มาเด้
ภาษาเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มาเด้มาเด้ มามา
เออ นั่นแหละมันจะตายแล้ว
มา
มันจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ไม่
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เอาเอาเด้เอาเด้
มันจะตายแล้ว
มาดิมา
ครับ แข็งไว้แข็งไว้มันจะตายแล้ว
ไอ้นี่ไอ้ทำบอกได้ไอ้ทำบอกเป็น
เอ
ตาย
อแตกแตกได้เลยวะ
ดรอปแล้ววะดรอปแล้ววะ
สกา
สกาอะไร
สกาไข่
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เห็นแก
เฮ้ยกระบอกที่สอง
กระบอกเดียวกระบอกเดิม จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ไปละบ๊ายบายจุ๊บ
ฮะ